สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ค่ะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษใน อี พี นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เราก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะขอดูอดีตค่ะ อดีตของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจออะไรมาบ้างคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ The World ค่ะ King ถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เหมือนกับ ต่างคนต่างหันหลังให้แก่กัน แต่ คือมันมีไพ่จบอะค่ะ ไพ่ The World มันเป็นไพ่ใบสุดท้ายของหมวด Major Arcana นะคะ ซึ่งมันก็เป็นไพ่จบได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จบ จบ จบแล้ว แล้วก็เขาเรียกว่า หลุดออกจากวงโคจรนะคะ แต่ในใจลึกๆก็ยังมีความคิดถึงกันอยู่ แอบรอคอย แอบมีความหวังนะคะ ว่าสักวันหนึ่ง เราอาจจะได้กลับมาโคจรแบบเขาเรียกว่ามีการวนกลับมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ คือตัวคุณเป็นอัศวินถือถ้วยนะ ไพ่สถานการณ์เป็นไพ่ คิงถือถ้วยนะคะ ก็ยังถือถ้วยถือความสัมพันธ์ หมายถึงว่ายังถือคนคนนี้อยู่ในใจยังไม่ลืมนะคะ ถ้าหากว่ามีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าหากว่าจะได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งก็ยินดีนะคะ แต่ถามว่าณ ในอดีตที่ผ่านมามันมีการแยกย้ายค่ะ แต่ไม่รู้สึกว่ามันมีคนใครคนใดคนหนึ่งที่รอคอยแอบรอคอยอยู่ลึกๆนะคะว่า แอบหวังอยู่ลึกๆว่าเออมันอาจจะแบบมีการวนกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมเนาะคือแอบมีความหวัง เพราะว่าก็ยังไม่ลืมนะคะ ยังไม่มีการลืมกันถึงแม้ว่าจะแยกย้ายห่างกันไปแล้วนะคะ อยู่ไกลกันนะคะ ก็ยังไม่ลืมกันนั่นเองนะคะ อืม อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะ กรณีที่สองค่ะ คุณทั้งคู่ยังไม่ได้แยกย้าย หมายถึงว่ายังไม่ได้เลิกกัน ยังไม่ได้จบความสัมพันธ์แต่นะคะจะเหมือนกับมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางนะคะ เหมือนกับบางคนอาจจะอยู่ระยะทางนะ ห่างไกลกัน บางคนอยู่คนละต่างถิ่นแดนไกล บางคนอยู่คนละอำเภอคนละจังหวัดคนละประเทศอะไรประมาณนี้เนาะ อยู่ไกลกันนะนะคะ แล้วเหมือนกับมีคำมั่นสัญญาหรือมีคำพูดอะไรที่ให้ให้ให้รอคอยกันและกัน แล้วเมื่อถึงเวลาที่ใช่ถึงเวลาที่เหมาะสมเราจะกลับมาอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ก็ยังไม่ได้ขาดกันไปไหน ยังไม่ได้ขาดการติดต่อ แต่เพียงแต่ว่าอยู่ไกลกันเท่านั้นเอง คือตัวไกลอะไรประมาณนี้แหละนะคะอืมอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งโวลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ จะได้รับฟังรับชมได้อย่างชัดเจนนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ ควีนถือดาบนะคะ The Sun ค่ะ แปดดาบนะคะ และเป็นไพ่หนึ่งดาบค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันอาทิตย์ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ คือ มันเหมือนกับความสัมพันธ์มันมันห่างไกลอะค่ะ มันห่างไกลนะคะ ห่างไกลกันเหลือเกิน ตอนแรกๆก็เหมือนจะตัวจะไกลอย่างเดียว แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับใจก็ไกลไปด้วยนะคะ เหมือนกับ เหมือนกับชินกับความห่างนี้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไปไม่ได้ตลอดรอดฝั่งแล้วหรือเปล่า เพราะว่ามันไกลกันเหลือเกิน มัน มันมีไพ่แปดดาบขึ้นมา มันเหมือนกับว่า สถานการณ์ณปัจจุบันเนี้ย ณ ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี้ย มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไปไม่รอดแล้วหรือเปล่า คุณอาจจะมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นมาในหัวหรือตัวเขาเองก็ตาม นะคะ มันมีความคิดที่อยากจะ move on มีความคิดที่อยากจะ ปล่อยกันและกันให้เป็นอิสระ อืม เพราะความไกลก็ตามนะคะ เพราะความห่างกันมากๆก็ตาม เพราะความเขาเรียกว่าเอาแต่ใจหรือบางใครบางใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ นะคะ เหมือนกับหลุดโลกไปแล้วอะเหมือนกับ เขาเรียกว่า อีกคนนึงก็มีเป็นคนมีเสน่ห์อะค่ะ อีกคนนึงก็มีคนรู้จักเยอะ มีคนเข้าหาเยอะอะไรประมาณนี้เออ อาจจะทำให้ อีกอีกคนนึงในความสัมพันธ์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ตามนะ เหมือนกับเริ่มที่จะถอดใจแล้วหรือเปล่านะคะ อืม ยิ่งยิ่งตัวไกลกันไม่พอนะคะ ความสัมพันธ์ต่างๆก็เริ่มห่างกันทีละนิดทีละนิด นะคะ อาจจะ เริ่มคิดแล้วแหละว่า เราควรจะตัดสินใจยังไงดีกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับคนคนนี้ ที่มันดูจะมองไม่เห็นอนาคตนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้น ต้องใช้วิจารณญาณในการ รับฟังนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ เก้าดาบค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ Tower ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าเอาคำในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อืม ในอนาคตถ้าหากว่ามันมันมันยังไกลกันอยู่นะคะ แล้วก็ คือมันจะเริ่มมีความระแวงเกิดขึ้นในอนาคตนะ เออ ยิ่งไกลกันเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกห่างไกลกันทั้งกายไม่พอและใจด้วย นะคะ ต่างคนก็จะต่างคิดมาก ต่างคนก็จะต่างมีความระแวง มีความเคลือบแคลงสงสัย ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ และไม่มั่นใจในตัวคู่ของเราด้วย นะคะ แล้วมันจะเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น อาจจะมีปากเสียงเล็กๆน้อยๆ เริ่มต้นจากความคิดเห็นไม่ตรงกันก่อน คุยกันเริ่มจะไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วก็อาจจะมีปากเสียงแล้วก็ทะเลาะกันอย่างหนัก แล้วก็ถึงขั้นแตกหักได้เช่นเดียวกัน ต้องระมัดระวังนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่เดอะสตาร์ค่ะ เจ็ดไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า และเป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษไพ่ทาโร่แนะนำว่าต้องคุยค่ะ ต้องคุยกัน มีอะไรอย่าเก็บนะคะ มีอะไรอย่า อย่า อย่าระแวง อย่าสงสัย อย่าเก็บไว้คนเดียว พูดนะคะ พูดออกไป แต่ไม่ใช่พูดโดยที่ โดยการจับผิดหรืออะไร แต่มันเป็นการพูดเพื่อที่จะ อ่า เขาเรียกว่า แชร์ความรู้สึกนะคะ อ่า แชร์ความรู้สึก แชร์ความห่วงใย มีอะไรให้ ให้ ให้พูดคุยกัน อย่าปิดบัง นะคะ ปัญหามันมีมากมายก็จริง แต่ถ้าหากว่าตัวคุณและตัวเขามีความหวังร่วมกัน มีจุดหมายร่วมกัน แล้วก็ยังศรัทธาในความรักที่มีให้แก่กันอยู่ ยังไงก็แล้วแต่ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะดีขึ้นก็ต่อเมื่อคุณและเขา มองไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็รู้จักที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเองนะคะ เนาะ แคร์ความรู้สึกกันให้มากนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ